สดีครับผมเอิร์กจาก Farmluxguppy นะครับคลิปในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปอัปเดตสายพันธุ์นะครับผมประจำเดือนพฤษภาคมนะครับแล้วก็ในวันนี้เนี่ยสายพันธุ์ที่ใหม่ๆเนี่ยมีทั้งปลาหางนกยูงแล้วก็ปลาบอลลูนนะครับผมปลาบอลลูนเนี่ยมีอัปเดตสายพันธุ์เพิ่มเติมด้วยก็เดี๋ยวไปดูกันว่าในคลิปนี้เนี่ยเรามีสายพันธุ์ไหนใหม่ๆบ้างนะครับผมสายพันธุ์แรกนะครับผมตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าพลาดไม่ได้อย่างยิ่งนะครับคือตัวโค้ยหูช้างตัวนี้นะครับผมอันนี้เนี่ยจะเป็นตัวราชาอ่างบัวเป็นปลาตาดำใครที่หาปลาไปเลี้ยงในอ่างบัวหรือว่า top view เนี่ยผมแนะนำตัวนี้เลยทุกคน อันนี้เนี่ยคู่ละหกร้อยบาท แล้วก็ในเมื่อมีตัวที่เป็นตัวธรรมดาใช่ไหม ผมจะให้ดูตัวนี้ อันนี้เนี่ยเป็นโค้ย big ear short body นะครับผม คือลำตัวเขาเนี่ยจะสั้นกว่า อันนี้เนี่ยอยู่คู่ละเจ็ดร้อย คือสองสายพันธุ์นี้บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยพลาดไม่ได้จริงๆ เพราะว่าทรงเนี่ยสวยมากๆ โดยเฉพาะตัวโค้ยหูช้างเนี่ยคือแบบว่าสวยเลย หูใหญ่เลยนะครับผม ก็ใครที่แบบว่าเอาไปเลี้ยงในอ่างบัวนะ ผมก็จะแนะนำสองสายพันธุ์นี้ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าสายพันธุ์อื่นๆเนี่ยมีอะไรอีกบ้างนะครับ ก็ตัวต่อไปนะตัวนี้เนี่ยคือ Dumbo Green นะครับทุกคน อันนี้เนี่ยผมจะแนะนำใครที่แบบว่าเลี้ยงแดดรำไรรำไรนะ ผมจะแนะนำสายพันธุ์นี้เพราะว่าอันนี้เนี่ยจะต้องให้แดดช่วยนิดนึงถึงจะเห็นสีเขาชัดๆนะครับผมเป็น Dumbo Green นะตัวนี้ อันนี้เนี่ยคู่ละหกร้อยบาทนะครับผม ซึ่งอีกสายพันธุ์นึงเนี่ยที่จะแนะนำก็คือตัวตันโจจิ๋วนะครับผม ตันโจจิ๋วเนี่ยก็ลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นหัวแดง หูแดงแบบนี้เลย คู่ละหกร้อยบาท คือต้องบอกอย่างนี้ทุกคนณช่วงนี้เนี่ยสายพันธุ์ที่เป็นสายพันธุ์อ่างบัวหรือสายพันธุ์ top view เนี่ยมาแรงมากๆ แล้วก็เป็นปลาอีกประเภทหนึ่งที่ค่อนข้างเลี้ยงง่ายนะครับ พวกหางนกยูงที่เป็น top view นะครับ เพราะว่าเราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปห่วงเรื่องว่าหางเขาจะแตกไหม เพราะหลักๆของเขาเนี่ยมันจะอยู่ที่หูเป็นหลักนะครับผม อ่า แล้วก็ข้างๆกันเลยตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น Fugo ribbon fin นะครับผม Fugo ribbon fin เนี่ยก็จะเป็นปลา top view แบบชัดๆเลยนะครับผมเห็นไหมเนี่ยแต่ว่าใครที่แบบว่าเป็นเลี้ยงแบบว่าพื้นดำๆอยู่แล้วนะผมบอกเลยว่าเด่นมากๆนะครับผม อันนี้นะฟูโกเนี่ยก็คู่ละหกร้อยบาทเช่นกัน อันนี้เนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นตัวเมียนะครับผม ส่วนตัวผู้เนี่ยจะอยู่ตู้ข้างๆกันตรงนี้เลยนะครับทุกคน อ่า ตัวผู้เนี่ยจะไม่ใช่ ribbon fin นะครับทุกคน ใครที่ดูถึงตรงเนี้ยอย่าเพิ่งงง เวลาที่เราซื้อ ribbon fin แล้วเราต้องการจะให้เขาผสมพันธุ์นะครับผม ผมจะบอกอย่างนี้ เราจะต้องเลือกตัวผู้ที่ไม่มี ribbon fin แต่เลือกตัวเมียที่เป็น ribbon fin แบบนี้นะครับผม เพราะอะไร เพราะว่าเขาเนี่ยจะสามารถผสมพันธุ์ได้ ถ้าเราเอาตัวเมีย ribbon fin ไปเข้ากับตัวผู้ที่เป็น ribbon fin เนี่ย มันจะเป็นหมัน มันจะให้ลูกไม่ได้นะครับผม ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็น Fugo ribbon fin ของที่ฟาร์ม แล้วบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ สวยมากเช่นกัน อ่ะต่อมาพวกสาย Dumbo red tail นะครับ เราเริ่มจากตัวแรกเลย เป็น Dumbo red tail ที่ค่อนข้างหายากนะครับผม เป็น Dumbo red tail short body นะครับเนี่ย ตัวเขาก็จะสั้นสั้นๆแบบนี้นะครับ อันนี้เนี่ยคู่ละห้าร้อยบาทนะครับผม เป็นแบบว่าปลาเริ่มต้นใครอยากลองเลี้ยงนะครับผม แล้วนอกจาก red tail ที่เป็น short body นะ เราก็จะมีตัวธรรมดาด้วย ตัวธรรมดาก็จะได้แบบว่าเรื่องความแพลตินัมมาหน่อย แล้วก็เรื่องความยาวของตัว ตัวเขาก็จะใหญ่กว่านะครับผม อันนี้เนี่ยคู่ละสี่ร้อยบาทสำหรับตัว Dumbo red tail นะ สายพันธุ์หนึ่งนะครับก็คือเป็นสายพันธุ์ที่แบบว่าสีหายากก็คือโกโค่ยหัวเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบว่า คือบางคนเนี่ยจะเรียกว่าเป็นตะกั่วนะครับก็คือหัวเขาจะเป็นแบบว่าจุดส้มๆจุดทองทองตรงกลางหัวเลยนะครับคือปกติแล้วเนี่ยโค่ยที่เราเห็นทั่วไปเนี่ยมันก็จะเป็นสีส้มสีแดงแต่อันนี้อย่างที่บอกไปมันเป็นสีพิเศษเนาะซึ่งสีพิเศษเนี่ยหัวมันก็จะเป็นสีทองแบบนี้ สีพิเศษของที่ฟาร์มเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสองแบบก็คือสีทองและก็สีน้ำเงินสีน้ำเงินก็จะเป็น blue koi ส่วนสีทองเนี่ยก็จะเป็น gold koi แบบนี้นะครับผมแล้วก็โซนตรงนี้เนี่ยก็จะมีพวกสายหางนะครับผมอันนี้เนี่ยก็จะเป็น albino red tail นะครับผมอ่ะอันนี้อันนี้คือ albino red tail นะครับผม albino red tail แล้วก็ albino blue tail นะครับผม สองสายพันธุ์นี้คือราคาเท่ากันคู่ละสี่ร้อยบาทคืออันเนี้ยเป็นจุดสตาร์ทเป็นจุดเริ่มต้นของราคาของที่ฟาร์มเราเราจะเริ่มต้นที่คู่ละสี่ร้อยบาทซึ่งสี่ร้อยบาทกับคุณภาพแบบนี้ผมบอกเลยว่าแจ่มมากๆนะครับผมเอาไปแบบเริ่มเลี้ยงหรือทดลองเลี้ยงได้เพราะว่าทรงเนี่ยสวยมากๆส่วนถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นสีเป็นสีแปลกๆนิดนึงเป็นสีเหลืองนะครับผมเป็นสีเหลืองมีลายอันนี้เนี่ยเป็น metal yellow red นะครับผม albino metal yellow red อันนี้เนี่ยคู่ละห้าร้อยบาทนะครับผมคู่ละห้าร้อยบาทซึ่ง ตัว yellow เนี่ยมันก็จะต้องคู่กับ red เนาะซึ่ง red ก็ตรงนี้เลย อย่างที่บอกไปนะครับทุกคน red ไซส์นี้ปกติแล้วเนี่ยมันจะต้องราคาคู่ละเจ็ดร้อยถึงแปดร้อยบาทแต่ไซส์นี้ทรงแบบนี้เนี่ยมันเป็นทรงแบบ คือรุ่นพ่อแม่พันธุ์ของเราแต่เราเอามาปล่อยต่อ อันนี้เนี่ยผมให้คู่ละห้าร้อยบาทเท่ากันได้ทรงได้ฟอร์มใหญ่แบบนี้เลย แต่ตรงนี้ต้องบอกมีแค่เท่าที่เห็นตรงนี้นะหลังจากคลิปลงไปแล้วหมดแล้วคือหมดเลยนะครับเพราะปกติเราไม่ได้ค่อยได้ปล่อยแบบ พวกพ่อแม่พันธุ์เนาะ อ่าแล้วก็ตรงนี้ข้างๆกันเลยอันนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกปลาบอลลูนละปลาบอลลูนอันนี้เนี่ยก็จะเป็นแพลตินัมนะครับผมแพลตินัมของเราตอนนี้ล่าสุดอัปเดตนะเรามีทั้ง หางพัดอ่ะอันนี้เป็นหางพัดอันนี้เนี่ยเป็นล่าสุดเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้เราอัปเดตไปเนี่ยเป็นหางบ่วงซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเรามีหางพัดแล้วนะครับผมหางพัดเนี่ยมีทั้งหมดเลยมีทั้งแพลตินัมมีทั้งม้าลายแล้วก็มีทั้งโกนะครับที่เป็นหางพัดทั้งหมดอันนี้เนี่ยบอลลูนก็อยู่ใน setting ราคาเดิมคือคู่ละแปดร้อยบาท ไม่ว่าจะเป็นแพลตินัมหางบ่วงหางพัดโกหางบ่วงหางพัดม้าลายบ่วงพัดนะครับผมคู่ละแปดร้อยบาททั้งหมดนะครับตัวผู้หนึ่งตัวตัวเมียหนึ่งตัวนะครับทุกคนแล้วก็ข้างๆกันนะครับผมก็จะเป็นตัวอาม้าลายนะครับผม ม้าลายก็จะลักษณะตามชื่อเลยคือม้าลายก็คือขาวดำนะครับผมอารมณ์เหมือนนึกภาพทางม้าลายนะทุกคน ก็จะมีเหมือนกันทั้งหางบ่วงทั้งหางพัดนะครับผม อันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวม้าลายหางบ่วงแต่ว่าเป็นตัวผู้นะครับผม ไม่รู้เห็นไหมตรงตรงใต้ท้องเขาเนี่ยถ้าอยากดูตัวผู้นะ ตัวผู้เขาเนี่ยมันจะเป็นครีบแหลมๆตรงใต้ท้องแบบนี้นะครับผม แล้วก็ฟอร์มตอนนี้ม้าลายเนี่ยสวยมากๆก็เหมือนกันนะครับคู่ละแปดร้อยบาทสำหรับปลาบอลลูนนะสามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศนะทั้งบอลลูนแล้วก็หางนกยูงนะครับผมแล้วก็ถัดมาตรงนี้เป็นหางนกยูง เป็น albino silver red นะครับผม silver red เนี่ยก็จะอารมณ์เหมือน full red แต่ว่าหัวเขาเนี่ยจะเป็นสีเงินแบบนี้เคลือบเงินแบบนี้ทั้งหัวเลยนะครับผมอ่าแล้วก็เราจะมาดูสายพันธุ์ตาดำที่เป็นปลาหางนกยูงใหม่ๆกันบ้างเริ่มจากตัวนี้เลยอันนี้เป็น blue dragon อ่าอันนี้นะครับเป็น Blue Dragon นะ Blue Dragon เป็น half moon นะครับคู่ละห้าร้อยบาท นะครับผม เนี่ยลักษณะแบบนี้คือเขาเนี่ยจะไม่ใช่เชิงแบบสีฟ้าชัดๆมันจะเป็นฟ้าฟ้าเหลือบๆประกายประกายแสงแสงแบบนี้นะครับผมอันนี้ในคู่ละห้าร้อยบาทแล้วก็ถัดมาตรงนี้ ตอนนี้บอกเลยว่าสายพันธุ์นี้ยอดฮิตมากๆนะครับทุกคนยอดฮิตมากๆเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเรียกเขาว่าน้องแพนด้านะครับถึงมันจะไม่ใช่แพนด้าก็ตามมันคือ Silver Dark Blue นะครับผมแต่หน้าตาเนี่ยมันคล้ายเคียงกับแพนด้าเท่านั้นเองหัวเงินแล้วก็หางน้ำเงินเข้มแบบนี้เกือบจะออกดำเลยนะอันนี้ก็คู่ละห้าร้อยบาท แล้วก็ตรงนี้ก็ Red Dragon ก็บอกเลยว่า Red Dragon ตอนนี้ก็เหลือล้อมแหลมแล้วนะครับ Red Dragon เหลือไม่เยอะ คู่ละห้าร้อยบาทเช่นกันนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เป็นสายพันธุ์ใหม่ Metal Blue Card นะครับผมปกติแล้วเนี่ยเราจะเจอแต่ blue card เนาะแต่อันนี้เป็นหัว metal ก็คือหัวเคลือบนะครับผมแล้วก็เป็นลาย blue card เป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับผม คู่ละห้าร้อยบาทเช่นกัน แล้วก็อันนี้เลยขวัญใจลูกผู้ชายตัวจริงนะครับผมอันนี้คือ full black นะครับผมดำล้วนๆแบบนี้คู่ละสี่ร้อยบาทเท่านั้นดำสนิทเลยนะครับผมไม่ใช่ Moscow blue ไม่ใช่ Moscow นู่นนี่นั่นไม่ใช่ Moscow green อันนี้คือ full black นะครับผมดำล้วนดำสนิทแบบนี้ นะครับผม คู่ละสี่ร้อยบาทนะตัวนี้นะ ตรงนี้นะก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่เป็นสีเหลืองเหมือนกันนะครับผม เมื่อกี้เนี่ยที่ให้ดูเนี่ยเป็น metal เนาะอันนี้เนี่ยเป็น albino yellow king cobra คือเขาจะเหลืองทั้งตัวเลยไม่ได้มีสีหัวเคลือบนะครับผมก็จะได้ทรงฟอร์มหางใหญ่แบบนี้เลยคู่ละห้าร้อยบาทนะครับผมแล้วก็ถัดมาตรงนี้ก็เป็นแดง แดงชัดๆแบบนี้นะครับผมหนีไม่พ้นนะครับ albino full red ก็ราคาไซส์แบบนี้เนี่ยคู่ละสี่ร้อยบาทนะครับผมฟอร์มตอนนี้ full red เนี่ยค่อนข้างสวยนะทุกคน คู่ละสี่ร้อยบาทนะครับผมนี่อันนี้ก็เป็น full red เหมือนกัน นะครับ ตรงนี้นะก็จะเป็น Tiger Black Half Moon นะครับผมเป็น Tiger Black Half Moon อันนี้ในคู่ละห้าร้อยบาทเป็นหาง ครึ่งพระจันทร์นะครับผมอันนี้นะเป็นสายพันธุ์ใหม่เช่นกันแล้วก็ถัดไปตรงนี้ที่ผมพูดไว้เมื่อกี้ เป็นบอลลูนโกหางพัดนะครับอย่างที่บอกมีทั้งพัดและก็มีทั้งบ่วงนะครับผมใครชอบหางแบบไหนบอกได้มีทั้งสองแบบเลยคู่ละแปดร้อยบาทเหมือนกัน แล้วนอกจากโกเนี่ยเราก็อย่างที่บอกไปมีแพลตินัมนะครับแพลตินัมก็ทรงสวยๆอันนี้เลยนะครับผมอ้วนๆกลมๆแบบนี้นะครับผมแพลตินัมหางบ่วงนะครับ อ่าแล้วก็มาตรงที่หางนกยูงกันบ้างอันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว albino Dumbo Mosaic นะครับผมหรือว่าหูช้างสีพาสเทลแบบนี้อันนี้เนี่ยคู่ละหกร้อยบาทนะครับผม เป็นแบบว่าปลา top view เหมือนกันนะครับผม อ่าตัวต่อมานะครับก็จะเป็นตัว blue koi นะครับผม blue koi เนี่ยก็จะเป็นหัวสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะครับผมลักษณะเขาเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นปลาตัวใหญ่มากนะเพราะว่าเขาเนี่ยเป็น short body เนาะซึ่ง short body เนี่ยก็จะลำตัวสั้นแต่ว่าอย่าง blue koi เนี่ยมันจัดอยู่ในว่าเป็นสายพันธุ์พิเศษนะคือเป็นสีพิเศษเพราะว่า สีหัวพิเศษอย่างที่ผมบอกไปเนาะมันก็มีสีทองแล้วก็สีน้ำเงินแบบนี้ที่เป็น blue koi นะครับผมซึ่ง blue koi เนี่ยก็คู่ละหกร้อยบาทนะครับผมใครที่แบบว่าเฮ้ยชอบสีแปลกๆอยากเอาไปโชว์เพื่อนๆนะสีนี้ได้นะผมบอกเลยว่ามันหายากนะทุกคนไม่ได้หาง่ายนะ blue koi นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นอัปเดตสายพันธุ์ประจำ เดือนพฤษภานะครับผมแล้วต้องบอกอย่างนี้ทุกคนสายพันธุ์เนี่ยมันก็อาจจะมีสายพันธุ์ใหม่แล้วก็สายพันธุ์เก่าด้วยนะครับแต่ว่าภายในปีนี้เนี่ยที่ฟาร์มเนี่ยก็ขยายลายผลิตเนาะซึ่งมันก็จะมีสายพันธุ์แปลกๆรวมทั้งอาหางนกยูงทั้งปลาบอลลูนนะครับผมมันก็จะมีให้เลือกกันเยอะมากกว่านี้แต่ว่าต้องเข้าใจเนาะเพราะว่าปลาเนี่ยมันเป็นปลาที่แบบว่ามันต้องใช้ระยะเวลาโตนิดนึงบางทีเราเพาะได้เนี่ยมันอาจจะยังไม่พร้อมขายนะครับผมซึ่งไซส์ที่พร้อมขายเนี่ยเราก็จะมีมาให้แต่อย่างอ่ะอันนี้อย่างอันเนี้ย Metal Red เนี่ยอันนี้เรียกว่าเป็น วี ไอ พี ไซส์คือมีจำกัดปกติแล้วอ่ะเกรดห้าร้อยมันจะไม่ได้ทรงแบบนี้นะครับทุกคนอันนี้คือเราเอามาปล่อยให้มันเป็นแบบชุดที่เราเอาไว้ตั้งพ่อตั้งแม่เรานะครับผม อันนี้ห้าร้อยบาทเท่านั้นฝากฝากชุดนี้ไว้แล้วก็ใครที่แบบว่าอยากจะเข้ามาหน้าฟาร์มสามารถเข้ามาได้นะครับผม ฟาร์มเราเนี่ยอยู่ที่บางนากาญจนาภิเษกสี่สิบเจ็ดนะครับผมอ๋อแล้วก็ตอนนี้โชว์โชว์ตรงนี้หน่อย อันนี้เป็นโซนใหม่ของเราเล็กๆนะครับผม ใครที่เคยเข้ามาแต่ก่อนมันจะเป็นตู้ที่แบบไม่ใช่ระบบอันนี้เราก็ทำเป็นตู้ระบบแล้วมันก็จะเห็นปลาที่แบบว่าอยู่ใน side view มากขึ้นที่ขยายเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวในช่วง สองสามอาทิตย์นี้เนี่ยมันจะมีปลาบอลลูนที่เราผลิตจากฟาร์มใหญ่มาเดี๋ยวจะมาลงที่นี่ก็เลยทำตู้ไว้รอ support พวกปลาบอลลูนนะครับก็สามารถเข้ามาเลือกได้แต่ว่าขอแค่เรื่องเดียวเลยสำหรับคนที่จะเข้ามาเลือกหน้าฟาร์มนะครับผมฝากนัดเวลาล่วงหน้านะครับผมอย่า walk in เพราะว่าอย่างที่เราบอกไปเราไม่ได้เปิดรับ walk in นะครับผมเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ที่ฟาร์มที่นี่ตลอดเวลาเราทำงานสองฟาร์มนะก็จะวิ่งไปวิ่งมานะครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ไว้ด้วยอ๋อแล้วฝากไว้อีกนิดนึงใครที่เป็นมือใหม่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้นะครับสามารถย้อนดูคลิปเก่าๆของเราได้นะครับผมเราเนี่ยสอนวิธีการเลี้ยงหางนกยูงไว้ค่อนข้างละเอียดมากๆแล้วใครที่อยากจะเอาไปเลี้ยงเป็นงานอดิเรกหรือจะลองเป็น รายได้เสริมเนี่ยสามารถย้อนดูคลิปเก่าๆได้แนะนำนะเลี้ยงให้มันแข็งแรงก่อนแล้วเดี๋ยวเรื่องลูกเรื่องโตเนี่ยค่อยๆปรับกันไป อยากจะให้กำลังใจแบบหลายๆคนนั้นแบบว่าซื้อมาแล้วแบบเจอปลาตายเนี่ยก็ดูคลิปผมที่ผมทำไว้ยังทำตรงไหนผิดพลาดอยู่ก็ไปแก้นะครับผมปลาพวกนี้มันไม่ได้เลี้ยงยากครับแต่แค่เราจะต้องเข้าใจมัน หลักๆเลยที่เคยบอกไปคือเรื่องน้ำอุณหภูมิอาหารคุมสามเรื่องนี้ได้ทุกอย่างจบนะครับผม ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ